ขอสวัสดีนะครับ พี่ๆผู้เกษียณทุกท่านในปี 2558 นี้นะครับ วันนี้ มาพูดคุยนะครับ ความในใจกับพี่ๆผู้เกษียณทั้ง 12 ท่าน ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณ พี่ๆทุกท่านนะครับที่ได้เสียสละให้กับประเทศชาติมาอย่างยาวนานนะครับ เสียสละให้กับองค์การกฟผ.เราอย่างยาวนานนะครับโดยเฉพาะเสียสละทำงานให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขื่อนสิริกิติ์เรามายาวนานกว่าคนละ 20 กว่าปีนะครับบางคนก็ 30 ปีพูดง่ายๆว่าเสียสละเวลาเกือบทั้งชีวิตนะครับให้กับ องค์กรของเราแล้วก็น้องๆที่อยู่ในเขื่อนนี้นะครับพระคุณอันนี้ผมเชื่อแน่ว่าพวกเราที่อยู่เขื่อนสิริกิติ์ทุกคนนะจะไม่ลืมเลือนนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่อยากจะมาพูดความในใจนะครับแล้วก็ปีนี้ก็โชคดีที่ว่าปีสุดท้ายนี้ก็ได้รับความไว้วางใจจากทางผู้บริหารระดับสูงที่กรุงเทพให้มาทำงานที่เขื่อนสิริกิติ์เป็นปีสุดท้ายก่อนเกษียณนะครับก็เลยได้มีโอกาสที่ได้มาพูดคุยกับพี่ๆในวันนี้ตอนแรกนึกว่าจะโดนย้ายไปเขื่อนอื่นซะแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผมนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาปีนี้ตั้งใจว่าตอนแรกไปซุ่มซ้อม จะร้องเพลงให้พี่ๆฟังนะครับเป็นการปลอบใจก่อนเกษียณ แต่คิดไปคิดมาแล้วครับพอเอาแกรมมี่เข้ามา ไม่ปรากฏว่าตกรอบออดิชั่นนะครับ ก็เลยเปลี่ยนแนวครับเปลี่ยนแนวจะมอบเป็นคำกลอนให้กับพี่ๆแทนนะครับสำหรับปีนี้เปิดไปเจอคำกลอนที่เพื่อนส่งมาให้บทหนึ่งซึ่ง กินใจดีนะครับเกี่ยวกับผู้เกษียณ ก็จะขอมอบกลอน ให้พี่ๆทั้ง12ท่านดังนี้นะครับวันเวลาจะพาวัย เข้าใกล้ฝั่ง สุขภาพและกำลังจะถดถอย ใจเคยร้อนก็ถอยร่นเป็นผลพลอย เริ่มเย็นลงและรอคอย รู้ปล่อยปง สุขสุดท้ายใช่อยู่ที่ มีทรัพย์สิน แค่พออยู่พอกิน ตามประสงค์ มีหน้าที่การงานที่มั่นคง มีรายได้พอดำรงไม่วุ่นวาย มีบ้านช่องคลองสุข ไร้ทุกข์ถม มีครอบครัว ที่เกลียวกลมสมดังหมาย มีร่มไม้ไพรพฤกษ์ ไว้ผ่อนคลาย สุขภาพร่างกาย ไร้โรคา ถือธรรมะ ละนิมิต ให้จิตนิ่ง และเข้าใจ ในทุกสิ่งรู้คุณค่า อนิจจัง ทุกขังอนัตตา เมื่อมีมาก็มีไป อย่าได้กลัว ทรัพย์สมบัติ มากมายใช่ไปด้วย รถและบ้านจะสุดสวยทองท่วมหัว ถึงยามจากก็จากไกลไปแต่ตัว เหลือสองสิ่ง ดีชั่วติดตัวไป ครับก่อนบทนี้ก็ขอฝากไว้นะครับ ขออวยพรให้พี่ๆทุกท่านมีความพอเพียงในชีวิตนะครับ ตามพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่คอยย้ำเตือนเราอยู่เสมอนะครับ ผมเองก็จะสัญญากับพี่ๆกับพนักงานทุกท่านว่าผมเองก็จะพอเพียงนะครับ สวัสดีครับ
ครับชื่อนายอำนวยสำรวนลื่นนะครับ ความรู้สึก ที่ทำงานกับกอผ.เนี่ยเริ่มทำงานตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนนะครับอายุงานก็36ปีรู้สึกดีใจภูมิใจที่ได้ทำงานกับกอผ.ครับเป็นองค์กรที่มั่นคงและอบอุ่นตลอดมาครับ ทุกคนก็ต้องทำงานร่วมกันเป็นทีมนะฮะไม่มีการแบ่งแยกคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่อะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำงานให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็อยากให้รักใคร่กลมเกลียวกันมีความสามัคคีกัน
สำหรับการร่วมงานกับคุณอำนวยมานะครับก็หลายปีคุณอำนวยนี่เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงทำงานร่วมกันมาด้วยดีและเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีก็อยากจะฝากให้คุณอำนวยรักษาสุขภาพนะครับอยู่กับทางครอบครัวไปอีกนานๆนะครับก็อยากให้เขามีความสุขแล้วก็ปราศจากโรคภัยทั้งหมดนะครับมีเงินมีทองใช้ตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะป้าต้อยชื่อสุภวรรณบุตรวงศ์นะคะ ทุกวันนี้เราทำงานมาคือเราได้ทำงานในองค์กรที่ดี ประทับใจในที่ว่าเพราะว่าได้เพื่อนร่วมงานที่ดี ก็ทำให้เราสามารถทำงานผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้น้องๆเนี่ยคือมีความรู้ความสามารถกันเยอะ สิ่งที่อยากจะฝากก็คือการมีความเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน มีความรักสามัคคีต่อกัน ก็จะทำให้การทำงานเนี่ยผ่านไปทุกอุปสรรค
ถ้าป้าต้อยไม่อยู่แล้วเนี่ยหนูคงจะเหงามากเกษียณแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆอย่าทำงานหนักพักผ่อนมากๆนะคะกินให้น้อยลงนิดนึงเพื่อสุขภาพของป้าต้อยเองแล้วก็สุดท้ายรักป้าต้อยนะคะ
ฉันชื่อจิตชยาทองแตงค่ะ รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้ทำงานกฟผ.ค่ะ ประทับใจมีผู้บริหารที่ดีให้การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเพื่อนร่วมงานก็ดีค่ะ มีอัธยาศัยดีมีอะไรพึ่งพากันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอให้น้องๆมีความรักสามัคคีกันทำงานด้วยใจรักซื่อสัตย์สุจริตคิดแต่ในสิ่งที่ดีๆ ขอให้จิตเป็นกุศลมันก็จะอะไรมันก็ดีหมดอะค่ะ
ชีวิตหลังเกษียณก็ขอให้ป้ามีความสุขนะคะ ประทับใจป้าคือป้าแกจะเป็นคนที่แบบประมาณว่าตลกตลกในที่นี้ก็คือ <laughs> หูป้าแกจะฟังแบบไม่ค่อยได้ยินอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่คนเขาคุยกันหรือเล่าอะไรกันอย่างเงี้ยป้าเขาก็จะแบบฮะฮะอะไรนะอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของป้าก็จะทำให้ทุกคนในห้องหัวเราะกัน
ครับผมนายชาหลวยร่มแห้ว ทำงานกฟผ.รู้สึกดี ได้เงินใช้ มีบ้านมีรถมีที่ดิน ทุกอย่างก็ดีได้กู้เงินทุกอย่าง เอาหน้าซองไปกู้เงินก็ได้ พอย้ายมาในเขื่อนสิริกิติ์ก็ดีขึ้นงานเบาเยอะ มีเพื่อนฝูงดี คนมันน้อยรู้จักกันเยอะ เลยก็กันเองทั่วไปเหมือนเพื่อนฝูงทุกคนพี่น้องทุกคน ก็ไม่มีอะไรขอให้ทุกคนตั้งใจทำงาน ให้ดีที่สุด
ก็ในฐานะที่ว่าทำงานอยู่ในหน่วยประปาโดยตรงกับพี่ฉลวยนะครับ ได้เทคนิคได้วิธีการทำงานจากพี่ฉลวยเยอะแยะเลยครับ
ก็อยากจะให้แกรักษาสุขภาพอย่าไปหักโหมเยอะให้รักษาสุขภาพตัวเองไว้แก่แล้วไง มา
โอ้ปาเล็กไม่พูดเลยฮะ
ผมนายบรรจบอ่อนจันทร์ เริ่มทำงานกฟผ.ที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะย้ายมาประจำเขื่อนสิริกิติ์เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 27 รู้สึกดีใจที่มีส่วนร่วม และให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้นครับ ความประทับใจของผมคือได้เป็นส่วนหนึ่งของการก่อสร้างเขื่อนสิริกิติ์ซึ่งโอกาสนั้นทำให้ผมและครอบครัวมีทุกอย่างทุกวันนี้ ฝากให้น้องๆทุกคน คนเราร้อยพ่อพันแม่ ต่างความคิดต่างความเห็น ควรเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันในสังคม และควรปรับตัวให้สามารถอยู่ด้วยกัน และทำงานอย่างมีความสุขเพื่ออนาคตของพวกเราทุกคน
พี่บรรจบเป็นคนที่ว่านิสัยแกดีนะชอบช่วยเหลือน้องๆเป็นคนดีมากเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทุกคนที่ทำงานร่วมกันนะก่อนที่แกปลดเกษียณเนี่ยก็ขอให้แกเนี่ยไปทำธุรกิจส่วนตัวเนาะให้ได้ดีแล้วก็ขอให้แกเนี่ย รวยรวยรวยขึ้นเยอะๆเนาะให้สนุกสนานและดี
ครับผมนายเจริญพรหมมินทร์นะครับ ผมเป็นคนท่าปานะครับผมอพยพมาอยู่ถิ่นฐานที่เขตอำเภอน้ำปาดก็รู้สึกดีมากครับประทับใจครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตให้ทุกอย่างนะครับโดยตลอดจนเกษียณอายุนะครับก็จะฝากน้องๆนะครับขอให้ ทำงานให้กับองค์กรให้มั่นคงให้ เป็นที่ยอมรับของสังคมทั่วไป ก็ฝากน้องๆก็ให้ขยันหน่อยนะครับ
สำหรับผมพี่เจริญผมมีนี่ร่วมงานกันมาก็30 กว่าปี ก็รู้สึกเสียดายแกเป็นคนขยันรับผิดชอบการงาน เป็นคนที่ใจเย็นทำงานก็ดีเรียบร้อยดี แล้วก็รับผิดชอบ ตรงเนี้ยรู้สึกเสียดายแกที่แกเกษียณก็อยากจะฝากว่าเป็นห่วงคนอายุ 60 แล้วก็อยากจะให้มีเวลาพักผ่อนบ้าง สิ่งที่เป็นห่วงก็ฝากให้ดูแลสุขภาพด้วยครับ
ผมนายสมจิตอ่อนจันทร์ ทำงานกฟผ.มา 30 กว่าปีก็รู้สึกดีใจมากกฟผ.ให้ทุกสิ่งทุกอย่างของเราการเป็นอยู่ที่ดีและครอบครัวที่ดีก็ประทับใจที่เราเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยประเทศของเราได้มีไฟฟ้าใช้สิ่งที่อยากจะฝากให้น้องๆที่ทำงานอยู่ก็รู้จักเก็บจักออมมีน้อยใช้น้อยช่วยกันทำงานมีความรักสามัคคีในองค์กรของเราช่วยกันรักษาองค์กรของเราไม่โกรธไม่โลภไม่หลงรู้จักเก็บ ประหยัด
ก็อยากให้ลุงรักษาสุขภาพค่ะ แล้วก็มาเยี่ยมพวกเราบ่อยๆ
ค่ะลุงอยู่ใกล้ๆยังไงก็มาเยี่ยมเยียนหามาแวะมาพูดคุย
น้องๆค่ะ
ค่ะยังไงก็คิดถึงลุงนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชื่อนภามณีปั๊ม ป้าก็รู้สึกดีใจมากเลยนะคะที่มาทำงานกฟผ.เขื่อนสิริกิติ์นะคะกฟผ.ก็ให้ทุกอย่างสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นเลยทั้งความสุขในครอบครัวแล้วก็หน้าที่การงานป้าประทับใจทุกอย่างเลยนะคะผู้บังคับบัญชาแล้วก็เพื่อนร่วมงานก็อยากจะฝากขอให้น้องตั้งใจทำงานแล้วก็รักษาความดีต่อไปนะคะ
ก็รู้สึกดีใจกับป้านภานะที่ได้ร่วมงานกันนะครับ ชอบช่วยเหลือคนอื่นช่วยงานตลอดไม่ว่าจะการทำน้ำยาอเนกประสงค์การทำแชมพูสระผมก็มีส่วนช่วยเหลือได้ครับอยากฝากบอกป้าว่าให้รักษาสุขภาพดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนให้มีเงินเรื่อยๆขอบคุณนะครับ
ครับผมชื่อนายน้อยอยู่สุขสวัสดิ์ รู้สึกดีใจมากที่ได้สอบเข้าทำงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขื่อนสิริกิติ์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตให้ทุกอย่างกับครอบครัวฝากรุ่นน้องๆตั้งใจทำงานให้ดีขอให้ซื่อสัตย์กตัญญูรู้คุณให้สามัคคีกันไว้ให้ปลอดภัยอย่าให้มันมีอุบัติเหตุตั้งใจทำงานที่ผู้บังคับบัญชาสั่งให้ดีที่สุด
หลังจากเกษียณไปแล้วก็ขอให้ลุงน้อยกลับไปพักผ่อนอยู่ที่บ้านอย่างมีความสุขครับ
ในโอกาสที่ลุงน้อยครบเกษียณอายุนะครับผมขอให้ลุงน้อยมีความสุขกับครอบครัวเลี้ยงลูกหลานอยู่กับบ้านอย่างมีความสุขตลอดไปครับ
ขอให้ลุงน้อยในวัยหลังเกษียณก็ให้มีความสุขมากๆขอให้ลุงน้อยมีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่กับพวกเราเป็นนานๆครับ
ขอให้ลุงน้อยมีความสุขและหลังเกษียณก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่บ้านว่างๆก็แวะมาหาน้องๆนุ่งๆที่แผนกบ้างนะครับ
ไม่มีอะไรเหมือนกันครับก็ตามที่พี่ๆเขาว่าครับ
ขอบคุณครับ
ดิฉันชื่อนางวีรวรรณพรหมมีค่ะ รู้สึกภูมิใจมากค่ะที่ได้มาอยู่การไฟฟ้าเนี่ยค่ะ ก็ขอขอบคุณการไฟฟ้ามากค่ะถ้าไม่มีการไฟฟ้าก็คงไม่มีวันนี้นะ <laughs> ประทับใจมากค่ะเข้ามาอยู่ก็ได้พบท่านผู้บังคับบัญชาที่ดีแล้วก็พี่ๆน้องๆเพื่อนร่วมงานทุกคนนะดีทุกคนเลยค่ะค่ะก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนนะคะจงตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดนะคะขยันหมั่นเพียรป้าก็คิดว่าเขาต้องนำพาเขื่อนสิริกิติ์เราเนี่ยไปดีที่สุดเลยค่ะ
ก็ ป้าเกษียณไปนี่ก็อยากบอกป้าว่ารักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงยังไงก็คิดถึงลูกน้องให้มากๆนะคะลูกน้องคนนี้คิดถึงป้าที่สุดเลยค่ะรักคุณป้านะคะคุณป้าแว่น
สวัสดีค่ะ ชื่อนางอุไรแสงแดง รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาทำงานกับการไฟฟ้ามีลูกเรียนหนังสือที่ดีและมีงานทำมีบ้านมีรถมีความอบอุ่นในครอบครัวค่ะ ค่ะอยากจะฝากกับน้องๆทุกๆคนขอให้รักองค์กรให้มากๆค่ะขอให้รักกันและสามัคคีกันค่ะ
สิ่งที่จะฝากให้กับปลายหลังเกษียณนะคะ ก็คือเรื่องสุขภาพ ก็อยากให้ปลายรักษาสุขภาพให้มากๆ ใช้ชีวิตหลังเกษียณให้มีความสุขที่สุดค่ะ ถ้าคิดถึงกันก็กลับมาหากันนะ รักนะปลายจุ๊บจุ๊บ
ดิฉันชื่อนางประเสริฐธนปัตย์ค่ะ ประทับใจค่ะที่ว่าได้มีโอกาสมาอยู่ในรั้วกฟผ.ค่ะรู้สึกว่าภูมิใจมากค่ะเพราะว่ากฟผ.ให้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะอยากจะให้น้องๆมีความรักความสามัคคีกันนะคะแล้วก็ ทำงานให้แบบมีความสุขอะค่ะให้มีความสุขที่ว่าเราได้อยู่ในรั้วกฟผ.ถึงว่าเป็นลูกจ้างก็ให้รักองค์กรนะรักอะค่ะเพราะว่าให้เหมือนกับที่ป้าๆพี่ๆเขาทำไว้อะค่ะ
อยากจะฝากกับป้าปูไว้นะคะว่าเกษียณไปแล้วรักษาสุขภาพนะคะ มาเที่ยวหาน้องๆบ้าง ยามคิดถึงนะคะ น้องๆคิดถึงป้าทุกเวลา รักและเคารพป้าเสมอนะคะ น้องๆทุกคนรักป้าค่ะ
ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอ ฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ ตลอดไป